ผู้ชมคะผู้เสียหายชาวโคราชหลายคนนะคะรวมตัวกันร้องเรียนหลังจากที่ตัวเองเนี่ยผ่อนรถป้ายแดงมานานแต่กลับไม่ได้เล่มทะเบียนรถสักทีไม่ได้ป้ายทะเบียนที่เป็นป้ายสีขาวสักทีนะคะปรากฏว่ามารู้ตัวอีกทีก็คือ มีโชว์รูมเนี่ยนะนำเอาเอกสารรถของลูกค้าเนี่ยไปจำนำซะแล้วค่ะติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานพิเศษของคุณธัญรัตน์ถามอยค่ะ
ตัวแทนผู้เสียหายชาวจังหวัดนครราชสีมา พากันขับรถยนต์ที่ต้องใช้ป้ายแดงมานานเกือบ 2 ปี เดินทางเข้ามาร้องเรียนกับเพจสายไหมต้องรอด พร้อมเอกสารการติดต่อซื้อขายรถยนต์กับโชว์รูมยี่ห้อดัง ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมา พวกเขาติดต่อผ่านเซลล์ทำเรื่องดาวน์รถ และทำสัญญาผ่อนกับไฟแนนซ์ตามปกติ
มีเซลล์รู้จักกันอย่างนี้แหละพี่ก็เลย
อืม
เขาก็แนะนำให้ไปดูไปลองขับผมก็ ตัดสินใจดาวมา 100,000 <laughs> ครับ
อืม อืมลดราคาเท่าไหร่จ๊ะ
790,000พี่ราคาเงินสดนะยังไม่รวมค่าดอกที่เรานั่น
อ่า อืมผ่อนเดือนละ
10,475 บาทครับครับผมเขาทำเรื่องเขาก็มาบอกเราว่าผ่านพร้อมรับรถวันไหน
อ่า
ผมก็ว่าวันที่10 เมษายนผมจะขี่กลับไปเที่ยวสงกรานต์ไงพี่เอาไปอวดเพื่อนอย่างนี้แหละ
ผู้เสียหายเล่าว่าหลังได้รับรถยนต์ซึ่งยังคงเป็นป้ายแดง เซลล์ของโชว์รูมแจ้งว่าขอเวลาทำเรื่องจดทะเบียนรถยนต์ และขอป้ายทะเบียนขาวภายใน 2 เดือน แต่เมื่อถึงกำหนดนัดหมาย เซลล์ก็เริ่มแจ้งว่าติดปัญหาเรื่องเอกสารต่างๆ ผู้เสียหายพยายามทวงถามเป็นระยะ จนกระทั่งต่อมาได้ข่าวว่าเซลล์ลาออกไปอยู่ที่สปป.ลาว จึงตัดสินใจไปทวงถามที่โชว์รูม แต่ก็ยังคงไม่มีความคืบหน้า ขณะที่พวกเขาเองต้องแบกรับผลกระทบต่างๆจากการที่ต้องใช้รถยนต์ป้ายแดง ซึ่งหมายถึงรถที่ยังไม่ได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
โดนด่านอย่างนี้ขี่ไปอย่างนี้เนาะเขาก็ตอนกลางคืนอย่างนี้เราก็ต้องใช้รถอย่างนี้แหละพี่ก็บางทีก็ไปนู่นไปนี่เนาะตั้งด่าน
อ่า อ่า
ตำรวจโบกอย่างนี้เนาะ
อืม
ตำรวจก็แนะนำว่า มันขับได้เฉพาะตอนพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตก
โอ้
รถป้ายแดงขายขนมเบื้องพี่ชิ้นละบาท
อ๋อ
<laughs> วันรถ
อืมแต่ใช้ได้12 ชั่วโมง
ครับผม
อ่า
แล้วก็เลยไม่ใช้เลยคือจอดเมื่อวานไปเอาขึ้นมานี่เราก็ได้เปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรหมดครับผม
จ้ะเครียดไหมเนี่ย
เครียดครับ
ผู้เสียหายบอกว่าช่วงแรกพวกเขารวมตัวกันได้อย่างน้อย 18 คัน ยังคงผ่อนรถกับไฟแนนซ์ตามปกติ เพราะกลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องเครดิต ระหว่างนั้นก็พยายามไปทวงถามที่โชว์รูม ไปร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรม และสอบถามกับไฟแนนซ์ กระทั่งสุดท้ายมาถึงบางอ้อ เมื่อได้รับคำตอบจากเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ว่าหลังการซื้อขายรถตามขั้นตอนปกติ เมื่อไฟแนนซ์อนุมัติแล้ว โชว์รูมจะต้องนำเอกสารแจ้งจำหน่ายรถยนต์กับชุดจดทะเบียนของผู้เสียหายไปยื่นขอจดทะเบียนรถยนต์และรับป้ายขาว แต่กลับพบว่าระหว่างนั้นมีการเอาไปจำนำเป็นหลักทรัพย์ไว้ที่ธนาคารแห่งหนึ่ง จากนั้นโชว์รูมเกิดขาดสภาพคล่องทางการเงิน จึงไม่สามารถนำเอกสารออกมาเพื่อไปขอยื่นจดทะเบียนรถยนต์ให้กับผู้เสียหายจนถึงปัจจุบัน
เขาก็อธิบายให้ฟังฮะเขาบอกว่าตอนนี้บริษัทขาดสภาพคล่องทางการเงิน
โอ้
เขาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องการเงินอ่ะมากๆอาจจะได้เปลี่ยนหน้าแบรนด์ใหม่หรือปิดหรือ
อ่า
ล้มละลายเขาว่าประมาณนี้
อา
ผมก็รู้สึกไม่ดีเนาะผมออกกับเขา
เออ
อยากเข้าศูนย์อยากไปนั่นไปนี่ก็อยากไปเข้าที่เขาแหละ
เออ
เขาก็ขายดีเนาะตอนแรกๆ
ผู้จัดการ
เขาว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าตอนนี้โชว์รูมติดหนี้อยู่40 ล้านได้ไหม40 ล้านนะพี่
อา
กำลังโดนฟ้องร้องที่เขาพูดให้ผมฟังนะ
อา
แล้วก็รอให้ไฟแนนซ์
แล้วก็รอโดนฟ้องอย่างเดียวเนี่ยพี่ตอนนี้คือไม่มีนั่นคือ
ฟ้องเพื่อที่จะเอาเล่มมาจดทะเบียนให้เรา
มันก็ไม่เป็นธรรมพี่
ทีนี้พี่ไปดูนะสภาพหน้าโชว์รูมเป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็แบบรถจอดไว้ก็ไม่มีใครเช็ดนะพี่มีรถอยู่คันสองคันเดี๋ยวนี้ไม่เยอะนะ
เราตรวจสอบล่าสุดกับหนึ่งในไฟแนนซ์ซึ่งมีสถานะเป็นเจ้าของรถยนต์ให้ข้อมูลว่ามีรถป้ายแดงจากโชว์รูมแห่งเดียวกันนี้มีปัญหาในลักษณะคล้ายกันรวมในไฟแนนซ์3แห่งจำนวน41คันขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนของศาลเพื่อให้โชว์รูมดำเนินการนำเอกสารแจ้งจำหน่ายรถยนต์กับชุดจดทะเบียนของผู้เสียหายออกจากธนาคารเพื่อเร่งนำไปขอจดทะเบียนรถยนต์ให้กับผู้เสียหายโดยคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกิน3เดือน ขณะที่ล่าสุดบริษัทเจ้าของแบรนด์ดังกล่าวได้ส่งเอกสารชี้แจงถึงเราข้อความส่วนหนึ่งระบุว่าได้รับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นและขออภัยลูกค้าบริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจได้เร่งดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงและรายละเอียดต่างๆประสานงานกับสถาบันการเงินเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายในการเร่งจดทะเบียนรถยนต์ให้กับลูกค้าให้สามารถใช้งานได้ตามปกติโดยเร็ว โดยในส่วนของผู้แทนจำหน่ายหรือโชว์รูมที่ถูกร้องเรียนชี้แจงว่าทางบริษัทได้ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงแต่เนื่องจากการดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายอาจต้องใช้เวลาจึงทำให้ลูกค้าไม่ได้รับความสะดวกในการใช้รถยนต์ทางนี้บริษัทจะเร่งหารือกับทางสถาบันการเงินและดำเนินการประสานกับศูนย์ดำรงธรรมเพื่อขอความช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาที่เกิด
แล้วทีเนี้ย เขาเล่าให้ฟังว่า
เขาเพิ่งรู้ใช่
ขึ้นต่อไป
มันคือไปขาย
ประเมศ ดวงสุดาถ่ายภาพธัญรัตน์ ถามม้อยรายงาน
ขอบคุณรายงานพิเศษจากคุณธัญรัตน์ถามมอยค่ะวันนี้หมดเวลาของเข้มข่าวใหญ่แล้วนะคะลากันไปก่อนกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 4:50 น.วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ